เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณมีนนะครับ อย่างที่บอกไปว่าหมู่บ้านชายแดนอำเภอพบพระครับ ติดกับสหภาพเมียนมานะครับ บ้านรวมไทยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการให้พี่น้องประชาชนนะครับเขาดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับคนในพื้นที่ด้วยเพื่อที่จะมีแรงงานต่างด้าวหรือว่าคนต่างด้าวเนี่ยเข้ามายังพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ จะเป็นอย่างไรตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณมินครับในพื้นที่ของอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ครับสวัสดีครับคุณภูผาครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ครับผม ครับคุณมินครับเป็นยังไงบ้างครับ พื้นที่ของอำเภอพบพระในตอนนี้ครับ
ครับตอนนี้จุดที่ผมรายงานนะครับผมอยู่ที่บ้านรวมไทยพัฒนานะครับรอยต่อระหว่างไทยเมียนมาซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนครับซึ่งการ รวมมือรวมใจระหว่างทุกๆหมู่นะครับกว่า สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับรวมกว่า สิบสี่ จุดในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดกันเองนะครับแล้วก็มีทางด้านของอปทในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยให้การร่วมมือในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดบุคคลภายนอกครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของมาตรการ ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ New Normal การใส่แมสการมีเจลล้างมือนะครับในขณะนี้เองในเป็นภาคประชาชนครับซึ่งเป็นการสอดคล้องกับทางด้านสบคนะครับที่มีการขอร้องขอให้ช่วยเหลือทางด้านของหน่วยงานความมั่นคงหรือการปกครองนะครับในการช่วยกันตรึงแนวชายแดนป้องกันไม่ให้คนที่ลักลอบข้ามมาในแนวชายแดนนั่นแหละครับถือว่าเป็นกลไกอีกอย่างหนึ่งครับที่ช่วยเหลือทางด้านความมั่นคงและหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ครับ
ครับผมแสดงว่าพื้นที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยถูกต้องไหมครับคุณมิน
ในพื้นที่ตอนนี้ครับอยากเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับในทุกครั้งที่ผมรายงานข่าวนะครับว่า จุดการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโรงพยาบาลแม่สอดโรงพยาบาลพบพระโรงพยาบาลแม่ระมาด สามสี่ จุดนี้ครับการที่มีผู้ป่วยเกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ปิดทั้งหมดครับและพื้นที่เริ่มตั้งแต่การรับตัวผู้ป่วยที่ร้องขอมาจากฝั่งสหภาพเมียนมาเองจนเข้ามาสู่ระบบ local quarantine และพื้นที่ต่างๆเนี่ยเป็นระบบปิดอีกส่วนหนึ่งครับในส่วนของพื้นที่ชายแดนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับก็จะมีหน่วยงานอย่างเช่นหน่วยเฉพาะกิจทหารราบนะครับที่สี่กองกำลังนเรศวรและหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบห้านะครับตึงกำลังตามแนวชายแดนตามภูมิศาสตร์ต่างๆเป็นพื้นที่สูงพื้นที่ราบแต่สิ่งในวันนี้ที่ต้องจับตามองครับในส่วนของตาสับปะรดหรือว่าทางชุมชนเองต้องมีส่วนร่วมและช่วยเหลือทางด้านหน่วยงานภาครัฐอีกทางหนึ่งเพราะว่าทางของภาคเหนือนะครับฝั่งตะวันตกของประเทศไทยในส่วนของจังหวัดตากเนี่ยเขาจะอยู่กันอย่างเป็นครัวเรือนครอบครัวดังนั้นคนที่มีเรียกได้ว่าแปลกหน้าแปลกตาเข้ามาในชุมชนเนี่ยเขาจะเห็นเป็นด่านแรกๆครับ
ครับผมคุณมินครับอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าตามด่านเนี่ยอย่างที่เราเห็นภาพเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยเข้าไปปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่การให้ความร่วมมือของผู้ที่เดินทางสัญจรไปมาให้ความร่วมมือดีไหมครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับคุณภูผาครับท่านผู้ชมครับเพราะเนื่องจากว่าในพื้นที่เองผมเรียนให้ทราบก่อนพื้นที่อำเภอพบพระเนี่ยส่วนมากจะทำการเกษตรนะครับและเป็นพื้นที่ผ่านไปยังอำเภอต่างๆได้แต่ส่วนตรงนี้เองเนี่ยตรงจุดของพบพระจุดที่ผมรายงานอยู่บ้านรวมไทยพัฒนาเนี่ยจะเป็นแนวตะเข็บชายแดนทุกครอบครัวทุกหมู่บ้านนะครับกว่าสิบเอ็ดบ้านสิบเอ็ดหลังคาเรือนหรือว่าในพื้นที่ที่เห็นนะครับก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันดังนั้นการเข้าออกตามปกติของวิถีชีวิตก็คือหนึ่งออกไปทำมาหากินทำภาคการเกษตรสองเรื่องของบุคคลภายนอกเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะสแกนได้ง่ายและให้ความร่วมมือครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอบต.รวมไทยพัฒนาครับที่จะสนับสนุนเรื่องของการแจกแมสนะครับการแจกถุงมือยางให้แก่คนปฏิบัติงานสองก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของปากท้องงบประมาณต่างๆในการขับเคลื่อนการทำงานโดยผ่านกลไกทางภาครัฐครับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลงสู่ในอำเภอและลงสู่ภาคการปฏิบัติในภาคพื้นราบของอปทครับ
ครับผมคุณมินครับอย่างนี้ในเรื่องของการขนส่งพืชผลทางการเกษตรอย่างที่คุณมินบอกเมื่อสักครู่ว่าคนในพื้นที่เนี่ยปกติส่วนใหญ่ทำการเกษตรกันมีกฎเกณฑ์นะหรือว่าในเรื่องของเงื่อนไขอย่างไรบ้างในเรื่องของการสัญจรไปมาไหมครับ
มีครับเช่นเดียวกันครับทุกคนอยู่ภายใต้เกณฑ์มาตรฐานเดียวกันครับคือหนึ่งถ้าเป็นคนนอกพื้นที่อย่างเช่นมาจากจังหวัดตากเข้าสู่อำเภอพบพระลงทะเบียนรายชื่อครับก่อนเข้าหมู่บ้านนะฮะและในส่วนรอยต่อต่างๆของหมู่บ้านเนี่ยจะเข้าออกเพียงทางเดียวในส่วนของพืชผลทางการเกษตรครับในการขนส่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะอยู่ภายในจังหวัดนี่แหละครับและอีกส่วนหนึ่งจะเป็นพืชผลทางด้านเรื่องของกล้วยนะครับมีอะโวคาโดมีข้าวโพดนะครับซึ่งเป็นพืชฤดูกาลตอนนี้เนี่ยจะมีออเดอร์ตามส่งครับเพราะส่วนมากการส่งเนี่ยพืชผลทางการเกษตรหรือการค้าการขายเป็นเรื่องปกติในการผ่านข้ามจังหวัดหรืออำเภอครับ
ครับผมอย่างคุณมินเนี่ยที่ อาจจะลงพื้นที่ไปตั้งแต่คุณมินไปลงพื้นที่เนี่ยพบเจอกับผู้ที่อาจจะมีอุณหภูมิสูงเกินกว่าปกติหรือคนที่สัญจรไปมาที่เป็นชาวต่างด้าวบ้างไหมครับที่เจอในพื้นที่ฮะ
มีครับผมแต่ส่วนตรงนี้เองเนี่ยจะอยู่ในกระบวนการที่เคร่งครัดนะครับเพราะว่าหนึ่งถ้าอุณหภูมิเกินกว่าปกติเนี่ยจะเรียกทางด้านหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขครับจัดการดูแลในการควอรันทีนต้องสอบสวนโรคส่วนหนึ่งครับว่าจะเจ็บป่วยมาจากไหนมาจากพื้นที่ใดเป็นอาการเจ็บป่วยตามฤดูกาลหรือจำแนกไปเป็นในส่วนของโควิด สิบเก้า สองนะครับในส่วนของคนที่มีอ่านออกมาจากนอกพื้นที่เช่นขออภัยนะครับขอเปรียบเทียบเช่นว่าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเข้ากลับมาในพื้นที่อำเภอพบพระจะ local quarantine ทันทีครับสิบสี่วันนะครับโดยผ่านทางด้านกลไกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนี่แหละครับ
ครับผมเอาเป็นว่าครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาคุณมินครับดูแลสุขภาพด้วยครับอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตากเองหรือว่าในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดยังไงห่วงใยนะครับฝากความห่วงใยถึงคุณมินด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณทีมมากๆนะครับอย่างไรใช้ชีวิตกันภายใต้
ครับผมขอบคุณครับผม
New Normal ครับสามารถเดินทางได้แต่การ์ดอย่าตกใส่แมสตลอดเวลาและล้างมือบ่อยๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณคุณมินครับ นี่ก็เป็นมาตรการนะครับที่เป็นการดูแลระหว่างประชาชนช่วยกับหน่วยงานภาครัฐนะฮะก็จะทำให้เกิดความเข้มแข็งแบบนี้ซึ่งถ้าใครจะเดินทางไปก็อาจจะต้องมีการศึกษานะในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับกันสักนิดนึงว่านี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมด้วย
ค่ะ เพราะว่าจะเป็นแค่รวบความร่วมมือของแบบของภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ครับผม
ต้อง ประชาชนช่วยช่วยกันนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆค่ะ แล้วก็รับประทานอาหารกินร้อนช้อนตัวเองค่ะ
ใช่แล้วครับ